เด็กปิดตา
อีกฝาหนึ่ง
เอาสักทีสิคะ จะเริ่มได้ยัง จะเริ่มได้ยัง ว้ายอีดอกน่ากลัวมากอีดอก น่ากลัวมากอีดอก น่ากลัวมากอีดอก แต่สักทียัง
กรอกเหล้าเก่งมาก
กลัวมากอีอะ พระจันทร์ค่ะช่วยหนูด้วยค่ะ
And realize we only truly have one. The meaning is that we all will say and do something that when we're older, when we're richer, when the time is right. The truth is, there is no real time. The time is now.
กูกินไปอย่างนั้นแหละกูไปไม่ได้หรอก
มีคำหนึ่งที่เขากล่าวไว้ว่า เราทุกคนมีสองชีวิต ชีวิตที่สองเริ่มต้นเมื่อเราตระหนักได้ว่า เรามีชีวิตเพียงชีวิตเดียวเท่านั้น เราทุกคนบอกว่าเราจะทำอะไรบางอย่างเมื่อเราโตขึ้น หรือเมื่อเรารวยขึ้น หรือเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ความจริงก็คือไม่มีเวลาที่ถูกต้อง เวลาเดียวที่มีก็คือตอนนี้กูก็เมาด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และซื่อสัตย์ต่อมัน
ไอ้เฮีย
ขอให้การทำงานหนักและความซื่อสัตย์ของเรานำสุขภาพที่ดี โชคดีและโชคลาภ
My love. Will you marry me? Okay.
เพราะฉะนั้นไม่ต้องตั้งสติเมาขนาดนี้สัตว์กูจะแต่งอีกรอบ แต่งรอบที่สามก็เมาไปอีกรอบหนึ่ง คนนะคะ ผู้ชายเขารักกูเขาก็ต้องรักกูไปตลอด รอบที่หกรอบที่ห้ารอบเนี้ยไม่ต้องซึ้งขนาดนั้นอีดอกถ่ายเพื่อต่อไป
Wait, wait, wait.
กูจะจัดงานแต่งรอบที่หกของกูโชว์เหมือน
ฟ้า
เดิม
Wait, wait.
มึงฟังผัวมึงก่อน
Wait.
เล่นของมาเนี่ยไอ้ดอกเล่นของมาเนี่ย
You say yes or no?
อ้า
Yes.
<laughs>
Sure. I love you.
I love you.
ทำยังไงจะมีผัวอย่างนี้วะ
You see or not? ฮะนะมึงอย่าทุบปากอีดอก
เดี๋ยวกูมากูไปติ้วหีก่อน
ทุบปาก มึงเข้าใจป่าวว่า กูอะเข้าใจนะว่า พวกมึงรู้จักกู
แล้วมึงอย่าแซว
อีฟ้า มาถ่ายรูปกับกูหน่อย อีฟ้ากูมากับมึงกูมากับผัวกูถ่ายรูปกับกูหน่อยกูเข้าใจนะทุกคนกูเกรงใจ มึงเข้าใจป่ะว่างานกูอ่ะมึงรู้อยู่แล้วว่าสไตล์กูที่พวกมึงจะคิดว่ากูเป็นเพื่อนอ่ะ พวกมึงเข้าใจกูทุกคนว่า กูค่อนข้างอินดี้
เข้าใจแล้ว
ฟังนะ
เดี๋ยวดูมาเดี๋ยวดูมา
ใครจะไปทะเลาะกับผัวทะเลาะกับเมียกูไม่ว่า แต่ว่ามึงต้องเข้าใจกูนะ กูไม่ได้มีเวลาให้พวกมึงขนาดนั้น แล้วกูบอกแล้วว่ามาบ่ายสี่กูไม่ได้คิดว่าพวกมึงจะมาบ่ายสี่ดอกตอแหลกกะลีชักเย็ดกันขนาดนี้ กูคิดแล้วว่ามาบ่าย ไม่ไรอ่ะกูตั้งหน้าตั้งตาหาผัวรวยแล้วมาผิดตรงไหน ถามจริงอีสัตว์ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะมีผัวรวยได้กูพูดตรงๆนะ คนน่ะตั้งหน้าตั้งตาขายหีขายช่องขายกัน ไม่ได้ทุกคน
มารักกันรักกัน อันนี้ติ๊บทั้งวงนะพี่นะ ขอบคุณพี่เบิร์ดด้วย1,000 บาท เฮ้ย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  ไม่รู้จะมองทางไหนเนี่ย มือกลองมือกลอง1,000 บาทเอ้า บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตรงนั้นอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสีขางออกมารักกันรักกันนะถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นแต่